สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจครูนายเพื่อนชาวบ้านนะครับ วันนี้ครูนายจะมาแนะนำ ในเรื่องของพืชชนิดหนึ่งที่ควรปลูกนะครับ ก็คือ ไผ่หวานนะครับ ไผ่หวานทุกบ้านควรมีนะครับ ปลูกง่ายทำไมถึงว่าควรมี เพราะมันปลูกง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็ว นะครับไผ่หวานชนิดนี้เขาเรียกว่าแหล่งกำเนิดเขาเรียกว่าไผ่หวานหนองโดนนะครับ เป็นไผ่ที่รสชาติหวานกรอบนะครับเป็นไผ่จืดไม่ไม่ไม่ขมนะครับ ไผ่ชนิดนี้ นะครับ สามารถรับประทานสดได้เลยนะครับ เราสับหน่อมารับประทานสดจะผัดก็ได้จะตำส้มตำก็ได้นะครับ ลักษณะไผ่นะครับที่เหมาะสำหรับการเอามา ขยายพันธุ์นะครับ ก็จะเป็น ต้นที่งอกใหม่นะครับ งอกใหม่ได้ประมาณสัก ห้าหก เดือน ห้าหก เดือนอายุ ห้าหก เดือนก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แยกมาจากหน่อแล้วก็จะมาแต่งให้เรียบร้อยนะครับ มาแต่ง ต้นให้เรียบร้อยความสูงก็ประมาณสักหนึ่งฟุตนะครับ แล้วเราก็จะเอาลงกระถาง นะครับ ไผ่ชนิดนี้นะครับ ปลูกง่ายขยายพันธุ์เร็ว แล้วก็หน่อดกที่สำคัญหน่อดกนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อย นะครับ ทุกบ้านควรที่จะมีปลูกไว้ในบ้าน ถ้าเราซื้อตามท้องตลาดก็กิ่งหนึ่งก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะอยากจะบอกก็คือไผ่ชนิดนี้นี่นะครับ ต้องการคนขยันนิดหนึ่งนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเขาขยายพันธุ์เร็วเราต้องพยายามแยกหน่อแยกกอให้ได้เยอะนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเป็นพุ่มนะครับ จะเป็นพุ่ม ดังนั้นก็ อยากจะเป็น อีกพืชชนิดหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่น้องแฟนเพจครูนายเพื่อนชาวบ้านที่ สนใจอยากจะปลูกนะครับ ได้นำไปปลูก ที่บ้านนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้พี่น้องชาวเพจได้รู้จักกับวิธีการเพาะนะครับ จะเอามาเพาะแบบไหนลงถุงยังไงนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ